สนับสนุนโดย แอดไว้ มากกว่าที่คุณคิด
สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคนครับ คงต้องยอมรับกันจริงๆแล้วครับว่าระบบปฏิบัติการ Windows 10 แล้วเนี่ย เรื่องเกมถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ทาง Microsoft ให้ความสำคัญค่อนข้างมากเลยทีเดียว ที่เห็นได้ชัดเจนมากๆเลยก็คือการประกาศเมื่อไม่นานมานี้เมื่อทาง Microsoft ได้เปิดโอกาสให้ผู้เล่นเกม Xbox One และ Windows สามารถซื้อเกมเดียวกันได้ผ่านทาง Windows Store และยังสามารถที่จะโอนบันทึกการเล่นเกมไปเล่นบนเครื่องไหนก็ได้แบบต่อเนื่องได้อีกด้วยล่าสุดนั้นได้มีนักพัฒนามือดีไปค้นพบเอาสิ่งที่น่าสนใจบน Windows 10 เวอร์ชันสำหรับนักพัฒนาเข้าแล้วครับ โดยจากรายงานของ Uber Gizmo ที่อ้างอิงการค้นพบของนักพัฒนาโปรแกรมซึ่งใช้ชื่อทวิตว่า H0x0D โดยสิ่งที่เขาค้นพบครับ นั่นก็คือไฟล์ GameMode.dll ซึ่งเมื่อใครเห็นก็จะคิดไปในทิศทางเดียวกันครับว่า Microsoft น่าจะทำการเพิ่มโหมดการใช้งานสำหรับการเล่นเกมโดยเฉพาะขึ้นมา ซึ่งโหมดการเล่นเกมนี้ครับคงหนีไม่พ้นเรื่องของการรีดประสิทธิภาพของหน่วยประมวลผล CPU กับกราฟิกการ์ด GPU รวมไปถึงทรัพยากรอื่นๆในเครื่องให้เหมาะสมกับการเล่นเกมให้มากที่สุด ฟังดูแล้วน่าจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างถูกใจนักเล่นเกมหลายๆคนครับ เพราะนั่นหมายความว่าเพื่อนๆจะสามารถใช้ทรัพยากรของเครื่องสำหรับการเล่นเกมได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยยังมีสิ่งที่ต้องติดตามก็คือว่าหากเราใช้ Game Mode นี้แล้ว ตัวโหมดดังกล่าวจะไปลดประสิทธิภาพของโปรแกรมและแอปพลิเคชันที่รันอยู่เบื้องหลังในระบบปฏิบัติการ Windows 10 หรือไม่ และอีกอย่างหนึ่งที่ต้องติดตามก็คือหากมีโหมดนี้ขึ้นมาจริงๆ ประสิทธิภาพที่ได้รับนั้นจะแตกต่างไปจากเดิมมากน้อยแค่ไหน ยังไงก็รอติดตามกันดีกว่าครับ กด Subscribe NotebookSPEC ใน YouTube กันเยอะๆ สวัสดีครับ